เราจะเก็บ ถึงเลเวลสามสิบในวันแรกยังไงนะครับผมเออก็สำหรับมือใหม่นะครับผมมือเก่าก็เซียน professional อะไรก็ข้ามได้นะเอออันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ อี พี นี้นะ เอาละครับกับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาวเกมเมอร์ชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆและก็น้องๆนะครับที่ติดตามในช่องนะครับ BLGamer Channel นะ วันนี้นะครับก็เป็น อี พี แรกนะครับที่ จะมา ทำภารกิจนะครับในเรื่องของเราจะเก็บ ถึงเลเวลสามสิบในวันแรกยังไงนะครับผมเออก็สำหรับมือใหม่นะครับผมมือเก่าก็เซียน professional อะไรก็ข้ามได้นะเอออันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ อี พี นี้นะอันดับแรกนะครับที่เราต้องทำนะ ก่อนที่เราจะปลดล็อกนะครับ quest แต่ละ quest นะครับผมซึ่ง ใน Ragnarok นะครับเอ่อ X Next Generation นะก็มี จะให้เรานะครับนี่เลยทำภารกิจหลักนะครับผม ซึ่งเขาจะมีช่องเดียวก่อนนะอันดับแรกนะครับมันก็จะมีเอ่อ quest หลักนะครับบอกให้เราไปทำนะให้เราทำให้หมดครับผม quest หลักนะ พอเราทำถึงเลเวลสิบนะครับเลเวลสิบเขาก็จะให้เราไป เปลี่ยนคลาสนะครับผมให้เราไปเลือกอาชีพนะว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับผมซึ่งสายแต่ละสายมันก็มีอยู่หกสายนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอานะทำ quest หลักนะครับจนปลดล็อกนะครับให้ถึงเลเวลสิบแล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับเลเวลสิบเลเวลสิบห้ามันก็จะปลดล็อกให้เราไปเรื่อยๆครับตามลำดับของมันนะครับทำ quest หลักไปก่อนนะ พอเราทำไปถึงเลเวลยี่สิบประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเออพอเราถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับผม เขาก็จะเปิดปลดล็อก Carnival นะครับผม อันดับแรกนะครับถ้าเราทำแล้วภารกิจ mission board นะครับผมภารกิจบอร์ดขึ้นมานะให้เราไปทำเนี่ยครับ ไปที่ภารกิจบอร์ดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะ ก็อันดับแรกนะครับให้เคลียร์ quest หลักนะให้จนได้ถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วก็จะมี quest board นะครับ mission board ให้เรามานะครับแล้วเราก็จะทำตรงนี้ให้หมดนะครับผมเอออันนี้เป็นวันที่สองผมแล้วนะก็นี่ก็จะเป็น quest board นะครับของผม ก็วันแรกนะครับของเพื่อนๆก็เคลียร์ให้หมดนะครับผมก็พอพอเราเคลียร์ mission นะครับภารกิจของ mission board เสร็จนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราไปตรงนี้ครับ Carnival เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไป dungeon นะครับหาเพื่อนไป dungeon ประมาณสามคนขึ้นไปนะครับผมก็ดันก็ ช่วงแรกก็อาจจะถ้าเวลเวลยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับเวลยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยแนะนำว่าให้ดันแบบง่ายก่อนนะอืมถ้าของเรายังไม่มีนะครับ skill เรายังไม่ up อ่า แรงพอเท่าไหร่นะ แล้วก็อะไร อัพของตีบวกนะครับผมอย่างเช่นตีบวกของอะไรประมาณนี้ครับเลเวลของเลเวลอาวุธนะยังไม่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะ ให้ดันแบบง่ายไปก่อนถ้าเราจะดันแบบยากนะครับเนี่ย อันนี้ผมกำลังขึ้นไปนะอืมเพื่อนๆก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดัน dungeon นะกับเพื่อนนะครับสามคนขึ้นไปนะเพื่อนๆมาหาเพื่อนตรงนี้ก็ได้ครับถ้าจะดันนะ ง่ายๆหรือว่าจะเอาเพื่อนๆนะครับเปิดไมค์คุยกันได้นะ แล้วก็ คือถ้าจะดันตรงนี้นะครับอ่าถ้าจะดันแบบยากนะครับมันจะมีให้เลือกแบบทั่วไปแล้วก็แบบยากนะถ้าจะดันแบบยากนะครับแนะนำนะครับให้เพื่อนๆไป อัปเกรดนะครับผมเออไปหลอมไปหาหินนะครับมาหลอมแล้วก็อัปเกรดอาวุธนะครับผมให้อาวุธตัวเองตีบวกให้เยอะๆนะครับผม เออให้เยอะแล้วก็อันดับสองก็คือ skill นะครับผมใส่ skill ให้ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อันดับที่สามมาที่ เอ่อ status นะครับผมนี่ ก็มาเพิ่ม status นะครับเพื่อนๆก็อาจจะทำง่ายๆหรือว่าใครที่เซียนแล้วก็กด strength อะไรนี้ครับเอ่อกดความไวนะครับในการตีไวอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เซียนก็กดตรงเซตแนะนำนะครับ ก็ประมาณว่าให้เลือกเอาเลยนะครับถ้าเป็น ใครเล่นอ่าใครชอบที่สายรุนแรงนะครับสาย พี วี พี อย่างเงี้ยเพิ่ม damage นะครับสาย Falcon เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ ดี พี เอส ในการในพริบตานะครับเพื่อนกดใช้เลยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มให้เราอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นอ่ากดไปเลยเนี่ยครับ status เราก็จะขึ้นมานะตามคำแนะนำนะครับผมเออ โอเคนะเพื่อนๆจะเข้าใจประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ ก็ ส่วนใหญ่ผมจะเพิ่มตัวนี้นะครับอืม เพราะว่าผมเป็นสาย hunter นะเออเพื่อนๆสาย mage สายอะไรก็ ลองไปศึกษาดูนะ พอเราอัพ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมแล้วเราแข็งแกร่งแล้วเราค่อยไป dungeon นะครับกับเพื่อนนะแบบยากนะครับพอแบบยากเราจะได้ของเอ่อที่ดีๆนะครับมาตีบวกนะอืม อันนี้มีความสำคัญมากนะครับก็พยายามทำให้ทำตัว ทำให้เรานะครับแข็งแกร่งที่สุดเราค่อยไปลงนะ เราจะได้ของที่ดีๆนะครับเวลาเราชนะบอสที่เป็นตัวยากๆนะอืม โอเค หลังจากเราไป สมมุติว่า อ่าเราไป dungeon นะครับครบสามครั้งแล้วนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับผมเอ่อตรงนี้ก่อนนะเอออันนี้เป็น buff นะครับให้เราไปกด on นะครับอ่ากด on เพื่อ เราจะได้เลเวลที่สูงขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นการรับนะครับผมไปที่ เอ่อเราจะรับเพื่อเพิ่มเวลนะครับก็คือเขาเรียกว่า Odin Blessing นะครับก็คือเป็นการรับ เพื่อมาเพิ่มเวลนะครับ ก็มีบอกว่าให้ไป mission board นะครับ ไปเคลียร์บอร์ดนะ เอ่อ ไปเคลียร์บอร์ดให้จบนะ เราจะได้อ่า Odin Blessing ตามจำนวนนะครับผม แล้วก็ไปที่นี่นะครับ อ่า เวลาเที่ยงถึงสองทุ่มนะ อ่า พอนเทล่านะครับ ผมไปที่พอนเทล่าทุกๆสามสิบวินะครับ เราจะได้รับ Odin Blessing นะ เที่ยงถึงสองทุ่มนะครับผม โอเค อ่า พอเรา นี่แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ครับผม ตรง เอส ที เอ็ม นะครับ stamina นะ คือค่า stamina นะครับ เขาก็จะบอกว่า ให้เรานะครับ ถ้าจะใช้ค่า stamina นะ ให้เราไปทำกิจกรรมไร้นะครับ ก็คือชีวิตแบบ เอ่อ slow life นะครับ เราจะทำอะไรก็ได้นะ การใช้ Odin Blessing นะ ทุกๆหนึ่งจุดนะ จะได้รับค่า stamina หนึ่งจุดก็คือให้เราไป อ่า ไปใช้ Odin Blessing นะครับผม อ่า ไปใช้ Odin Blessing เราก็จะได้ stamina มาหนึ่งค่านั่นเองนะครับ มันก็จะวน loop กันอยู่ตรงนี้นะครับ เออ มัน มันจะวน loop กันอยู่ตรงนี้นะ อืม อ่า ค่า stamina นะ เราก็จะใช้ได้ก็คือหนึ่งตกปลาขุดแร่นะครับ เก็บเกี่ยว อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย จับ อ่า สัตว์ขี่นะครับ ผู้เล่นสามารถใช้ item ที่เกี่ยวข้องกับการจับ monster ได้นะครับ อ๋อ ก็คือไป ไปฆ่า monster นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะมีการเสียโอดิน อ่า เสีย stamina ด้วยนะครับ ในการปรุงอาหารประดิษฐ์ ตีอาวุธนะครับ อ่า ก็จะมีการเสียโอดิน อ่า stamina นะครับผม โอเค ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม ถ้าเราจะ ไปใช้ stamina นะ เออ กดตรง life ครับผม เออ life แล้วก็เราเลือกไปแนะนำนะครับผม แนะนำเลยก็คือไปขุดแร่แล้วก็ตกปลานะครับ เนี่ยครับ ให้เราไปขุดแร่ตัวนี้ครับ เพื่อที่จะมาหลอมนะครับ ทำไมต้องไปขุดตัวนี้ครับ มันสำคัญก็คือว่าให้เราไปขุดตัวนี้มานะครับ ไปขุดแร่ตัวนี้มาแล้วก็มาหลอมนะครับ เพื่ออัปเกรดอาวุธนะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้ครับผม คลิกตรงอาวุธขึ้นมาก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตว่าเราจะอัปเดตยังไงนะครับ อ่า ให้เราคลิกตรง get นะครับผม แล้วก็ อ่า เขาก็จะมีบอกว่า อ่า มันมีขายที่ไหนนะครับ เราไปซื้อก็ได้นะ เออ ไม่ซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดให้เรา อ่า ไปตรงอัปเกรดก่อนนะครับว่า เขาใช้วัสดุอะไรนะครับ ในการอัปเกรดของอาวุธนะ เออ ผมไปให้ดูนะครับ จะได้ให้เห็นกันได้ชัดนะ อืม ถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมพูดมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะ level up ในวันแรกเลเวลสามสิบเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ถึงสามสิบนะ ผมยี่สิบเจ็ดพอดีเมื่อคืนมันดึกแล้วนะครับ ผมเก็บเวลดึกก็เลยว่าขอพักดีกว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาเดี๋ยวค่อยมาอัพต่อนะครับ ก็หนึ่งวันแรกนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับยังไม่ ยังไม่บันเทิงเท่าไหร่นะก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละครเราขึ้นมาก่อนเฉยๆนะ แล้วก็เราก็จะเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับก็ก็เลเวลยี่สิบเก้าเนี่ยผมก็จะปลดล็อก เอ็ม วี พี แล้วนะครับก็จะมีการแบบต่อสู้ พี วี พี อะไรประมาณนี้ครับมันมันจะสนุกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันแรกเนี่ยเราต้องอัปเกรด ตัวเราให้ดีที่สุดก่อนนะครับเนี่ยเราก็เข้ามาตรงอัปเกรดนะครับเนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับหินเนี่ยครับ หินที่จะใช้ในการอัปเกรดอาวุธนะ เออมันก็จะมีบอกว่าให้เราไปขุดแร่นะครับมีการขุดแร่บ้างอะไรบ้างนะ เออนี่ครับขุดแร่ไปที่ตลาดกลางบ้างตลาดกลางก็จะมีการขายนะครับก็จะใช้คิตตันนะในการซื้อนะครับผมซื้อแร่นะอืมก็จะประมาณนี้ครับของที่เราต้องอัพนะเออก็จะมีอัพรองเท้าอัพ สมุดเวทอะไรประมาณนี้ครับใครเล่นสายไหนก็ อัพตามนั้นนะครับแล้วก็ เรามาดูตรงที่ สืบทอดอาวุธนะครับสืบทอดอาวุธก็จะมีแบบประมาณว่า ถ้าเรามีอาวุธที่คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ status ที่ ที่มีมากกว่านั้นนะครับเราก็จะมาอัพเพิ่ม status ของเราได้นะอืม ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ ผมขอดูอันนี้ก่อนครับ ถ้าเราจะไปอัพนะ อันนี้เดี๋ยวนะ ให้เราเข้ามาตรงนี้ครับผม เออ ถ้าเราจะอัพนะครับพอถ้าเราหลอมตัวนี้ได้นะเนี่ยครับ มันจะเป็นรูปดาบนะให้เราไปหลอมตัวนี้นะครับผมซึ่งหลอมตัวนี้ ต้องใช้อะไรหลอมนะครับเอ่อก็เดี๋ยวนะ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับผมมามาดูว่าถ้าเราจะอัพ อาวุธของเรานะครับเราจะใช้อะไรหลอมนะครับก็จะมีอ่าอันนี้มีไอแร่นะครับแร่แร่แร่ก็คือแร่ตัวนี้สิบห้าอันนะครับแล้วก็ดอกไม้ อ่า ชัตเตอร์ลิงนะครับชัตเตอร์ลิง เอ่อชลูมชโลมชลูมอะไรวะ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะใช้สองดอกนะเขาก็จะบอกว่าให้เราไปหาที่ไหนได้บ้างนะครับนี่ขอบเขตเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ก็จะมีการขุดแร่ที่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับให้เราไปเก็บตรงนี้มาแล้วก็ให้เรามาหลอมนะครับพอเราหลอมเสร็จแล้วก็ค่อยมาตรงนี้นะอืมค่อยมาตรงนี้ครับผมเพื่อมาอัปเกรดนะ เออยัดของเข้าไปนะครับยัดของเข้าไปตรงนี้นะเราก็จะอัปเกรดนะครับเราสามารถอัปเกรดได้สามอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมได้อัพไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะก็จะมีการเลือกด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นการ อัปเกรดอาวุธนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะเอออันนี้จะเป็นชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ พวกชุดเกราะนะ ก็ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอัญมณีนะครับผม เนี่ย นะครับก็คืออย่างเช่นผมหลอมไปแล้วนะเนี่ย อ่ามีการหลอมไปแล้วนะครับก็หลอมได้สามอ่ะสามอย่างนะครับจะทำให้อุปกรณ์เราตีบวกได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับผม โอเคถ้าเรา วันแรกนะถ้าเราทำประมาณนี้เราจะ เอ่อ เก่งนะครับแล้วก็ skill เราจะแรงนะเราจะ dungeon ตีบอสได้ สนุกมากเลยนะครับแล้วก็ ถ้าทำอะไรหมดแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับเราไปปล่อยบอสนะ ไปปล่อยบอสจะให้เราเข้ามาตรงสมุดคู่มือนะครับเพื่ออัปเกรด อ่าปล่อยบอสก็คือปล่อยทิ้งไว้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะถ้าเวลาเราว่างๆเนี้ยก็จะมีเลเวลขึ้นนะครับมีเงินนะครับเออมีทรัพยากรที่เราไปตีบอสเอ่อ ตี monster นะครับไปตีมอนนะ ก็แนะนำนะครับถ้าใครถึงเลเวลยี่สิบแปดนะเห็ดแดงนะมันก็จะปลดล็อกนะ ไปตีบอทตัวนี้ทิ้งไว้นะครับก็มันจะมีของ drop นะครับ เอ่อถ้าเราตีแล้วเราจะได้ของ drop ประมาณนี้นะเออถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการของ drop อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปดูนะได้นะตรงข้างล่างนะครับของที่เรา ตีมอนตัวนี้เราจะได้อะไรนะครับผมเนี่ยครับมันก็จะมีเพชรคริสตัลอะไรประมาณนี้นะ ของที่เราใช้อัปเกรดตัวละครนั่นเองโอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับหนึ่งวันแรกนะเราจะทำอะไรเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผม จะเอ่ออันนี้ให้ดูนะครับผม จะหาวิธีแนะนำนะที่จะอัปเกรดตัวละครให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะตามสายตามสายนะครับอันนี้ผมเล่นสาย hunter นะก็จะมีสาย mage ด้วยนะครับผมก็จะปั้นหลายตัวนะ เออก็จะ พยายามหาอะไรดีๆนะครับมาให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคครับหวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับใน Ragnarok X Generation Next Generation นะครับผมเออชื่อจะยาวหน่อยนะภาคนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับใครชอบหรือยังไงก็กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม